โยสู้กันนะ
สู้กัน
เอ้ย
จักจักยา บอกจะเฮ็ดจะเฮ็ดยังบ่เฮ็ดนั่น
ยังสิมาบังปุย
แฮงเฮ็ด
เอาไงกลุ่มกันนะบ่ถึงขั้นสู้กันดอก กลุ่มกันผู้หนึ่งผัดบ่ยา
แล้วยังอันนี้นะมียังแน่นี่นะ
บอกทางความเนาะ
จังใดเนาะจังใด
เสียงไรเนาะเท้าถือ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ละเนาะ
ยัง
เมื่อคืนนี่ฝนถล่มพี่น้องเนาะฝนถล่มเอ้ยใบ จนเปียกมืดเสื้อผ้าแล้วนะมันลมแน่นะ เนาะ แล้วจนมีเสื้อนุ่ง สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ มามื้อนี้ก็โอ้อาการก็ค่อนข้างจะรุนแรงแน่พี่น้องเพราะว่าเราอันฮอดวันศีลเนาะก็ ให้โอกาสเรานี่เด้อพี่น้องเนาะนี่แหละสาเหตุที่ ช่วยเหลือก็ย้อนลำบากแถมทุกข์แถมยากแถม บ่มีที่เพิ่งเนาะ
ยังไม่ได้นึ่งข้าวตื่นมา
เลย
เอ้านึ่งเต็มติ๊บแล้วเฮ็ดบ่ได้ซะนี่คือบ่กินไปคำนึ่งเต็มนี่ได้นึ่งเช้านี่บ่
ว่า
เปิดมาได้
เด้เป็น
ยังอันนี้นะเอื้อยคอยตะกี้นี่
หนึ่งแล้ว
เออ นี่
นึ่งเช้านี่บ่ที่เผานี่นะ หรือนึ่งมื้อใดโอ้ย นี่เด้ บ่เป็นกินข้าวนี่
มันบูดปะ นึ่งมื้อเช้านี่โลก
มันเหนียว
มันเหนียว มันเหนียวคอยกินได้แต่คะแนนมันบ่บูด
ก็ได้
เช้าอาบน้ำมาแล้วตอนเช้ามานี่
เลย
พักผ่อนอย่างเดียว
มีครบเครื่องพี่น้อง
มึงมาต้อง กินก้นไงมึงมาต้องเต้นกินก้นไก่อะ เออเจ็บ มันว่าเป็นพี่นี่นี่
บางทีจะตีนว่า
มึงกินให้นั่งบ่พอตบกูจะเลือดออกเออ
โยฟังความ
แม่นลีบ่เดี๋ยวนี้ขมับผัวคือมีเลือดสาแม่นผัวก็ออกคือกันบ่
คอยนี่ทาใส่ละ
ฮะ เจ้าท้าใช่
เอาเลือดดังคอยไปทาที่หัวเรา ลมแล้วนะ
ยังหัวอยู่ ผู้เมียได้ไปอาบน้ำแล้วผู้ผัวยังไม่ได้ไปอาบน้ำ
ขาด
ผู้ผัวน่ะบ่ได้นอนเบิดคืนว่าจะตื่นมาแล้วอยากให้
นั่นก็ไปเมื่อคืนบัวก่อนอ่ะ
ไปบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ไปนะ เผาเมีย
นี่คือไข่นะมันนี่เนี่ย
จนตีนไข่
มันผีเนี่ย
เป็นถึงใจ
ทีบ่ไอ้ เออ
เป็นผี
ถ้ามันสุกไปแล้วเขาจึงได้บีบมัน ถ้ามันสุกบีบบ่ได้ได้มันเจ็บ
คอยนี่จะบีมาให้ว่ามันมาออกนะ นำไปโย่มาแก้วทั้งอาลูก็อยู่
<laughs> ต้มใหญ่แห้งกินได้หลายอิ่ม
จะไปกินบ่อ่ะ
โอ้ย
จะมาแต่วัดบ่
บ่แล้ว
เคยไปใส่บาตรแล้ว
ไปใส่บาตรแล้ว
ส่งเสื้อคอยเด้ เสื้อคอยเสื้อสีดำนะคอยปกไว้อยู่ในอันนั้นนะ
เอาเป็นว่าผลบุญมื้อนี้ข่อยปั่นเจ้าน้ำ
ให้บอกให้เข้ามานี่เด้อ
เอานะ
คอยปกไว้ในหัวพญานาค
แต่ว่านี่มานี่ยังไม่ได้ไปเลยบ่เทิด เออโอเคแล้ว
เออเราสติดีแล้ว
ที่บุรีก็อยู่กับไอ้เทิดได้แล้วเผาไว้ไอ้เทิดเผาไว้
เข้าไว้บ่คืนนี้ก็ได้ อยากไปบ่ไอ้ใบคืนนี้ก็ได้
แล้วอย่าให้อย่าเลื่อมตาให้คอยเป็นมาหน่อยมีที่สิผูกไว้มาหน่อย มาหน่อยก็อยู่ในโตคอยนี่
ไผสิผูกเจ้าบ่ผูกได้ไผสิผูก
แต่โตก็โตของคอยเป็นๆเลยนี่
เจ้าผูกเจ้าที่อาบน้ำบ่ได้ผูก
มาหน่อยไม่ได้อาบน้ำ
ห้องแองแอง
แล้วก็ว่าให้ไอ้เฮิดไปหา
มาเล็กแต่เล็บนะโอ้
ยังแหละมาหน่อยคอยสิเฮ็ดอันนั้น คอยสิเฮ็ดวิดีโอคอยยังเฮ็ดเป็นนะไอ้เฮิดว่าบ่มีเครือมาหน่อยบ่มีผู้ว่าเพิ่นเป็นมาหน่อย
เออ
โอ้เพิ่นเป็นมาน้อย
เอาอยากได้นี่มาอีกแล้วเออสองอัน มึงอยากกิน ละ
ยังบ่ทันหนึ่งเขาเนาะ
บังเอิญเชื่อเลย อ่ะอ่ะโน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 อ่ะจะได้เด้อเออ ตายมักพร้าวบ่มีเนาะ
บ่ได้ใส่มะพร้าวใส่ถั่วเหลือง
อ่ะ
ไปวัดมัน
บ่เมียข่อยฮ้อ
อืม
เอาต้มไปใส่บาตร ห่อข้าวเดือนเก้านั่นเด้
อืม
เจ้าบ่ได้อัน เข้าเนาะ
อืม เก้าห่อ
<laughs>
เดือนเก้าวันนี้อ่ะ
เดือนเก้าได้ไหมนี่ ใส่บาตรเด้มันสิใหญ่
อืม
ไม่หรอ
ห่อข้าวประดับดิน
บักอันนี้ไม่ได้ทำบุญบาปมึง มึงก็ไปทำบุญแซวๆ บัวตะจาเด้อบัวให้มุดลิบจ้ะ
แซ่บบ่
โดย
แซ่บแล้วเนาะ
บ่โดยพอเคยว่าบ่โดย
ขนมมันบ่แม่นของง่ายๆได้ ความแซ่บความนัว
ยิ้มยิ้มอยู่อันนี้กินปิ้นหน้าไปพูดลองเมืองดู เอาคอยสิปิ้นหน้า
ได้มาให้มันกินบ่
ฮะ
ยายนี่
ยาอันสวยงามนะพอไปแว่ห้านเขาปิด
อืม
ห้านคนส่งนะ
อืม
นั่นตัวแรงแล้ว
วันนี้เนาะ
ฮะ
เป็นวันใช้บาทเนาะเขาปิดไปใช้บาทนั่นติ
มันใช้บาท ปิดไปใช้บาทจังวะ จะพาอยู่เดี๋ยวนี้ สั่งตั้งแต่มันซื้อนั่นพุ่นนะ
มันยากปานนั้นเนาะ
มันบ่มีขายได้ในห้างค้ามันแบบว่า มีอยู่เป็นยานอนรับซื่อๆนะมันเป็นยาปัวเขาบ่เอา
อืม
รับดีบ่เธอคืนนี่ ฝนตกโยดใช่บ่
อืม ไม่หยดแล้ว
มื้อใดเบาดิ สิแก้ไม้มานะ
รีบไปอีเขาหูดัง
ว่า ช้าใจก็ว่ามื้อนี้แล้วคันหันก็เปิดว่าจะให้พ่อน้องแพทย์แล่นไปเบิ่งก่อน
ฮะ
แล้วพนันนั้นไป มาเอิ้นแล้วจ้ะ
มึงเซฟมาหน่อยบ่เคยเขาไปอยู่น้ำเฮาเมิดอ้าย
ออกมาแต่เช้า
บ่แล้วเขาพุ่นแก่มาส่งให้เขาแก่มาส่ง
ฮะ กันเจ้าฮักแพงเฮานี่นะมาหน่อยไอ้เถิดเราบ่มีแล้ว
เขาเอามาส่งฮอตที่เลย
เราบ่มีเลี้ยงแล้ว ใส่กระดุมเสื้อให้ก้อยหน่อยเอ้ย
มาใส่กระดุมเสื้อให้เมียก่อน นี่เราจักไปใส่ขยะได้ครับ
เงี้ยคือ กันออดนายนี่ใกล้ๆตีนเลย
เจ็บขนาดเนาะเป็นปีสตีนบ่ไม่ใช่ปีแข้ง
นี่แข่ง
มือนั้นเป็นในล้างตีนมืออยู่นานนะ ก็เห็นแมงวันตอมก็เลยคว้าเหยืองคว้าเหยืองแมงวันตอม
มีง่ายไป
เราบอกให้เราอัดเราอัดเราก็บอกอัด อย่าไปใช้
ใส่กระดุมเสื้อ เปียกวัดเสื้อผ้าเนาะ
ใส่ดีๆ
เสื้อผ้าบางลายๆตอนนั้นไปที่ใดใบ ทิ่มไปแล้ว
ให้เธอเอาไปทิม
ทิ่ม
อย่าเกาะคอย
ทิ่มย้อนบ่มีบรรยูบนเช้าแล้วทิ่ม
โดย
ได้บรรยูบนเช้าวันนี้ก็สิบ่ทิ่มหรอกเนาะคันใดมานะ
พวกฝุ่นหอบพี่อยู่
บ่จักแนววางไว้ได้ดิ
ใส่ดีๆ <laughs>
เบิ่ง
ใส่ดีๆอย่าเลยอยากให้อายเขา
อายชาวโลกได้ดิ
โดย
บ่อายแล้วคนหักกัน
บอกพวกเขาอายจะแซงดอกไผ่
คนมักกันหักกันบ่อายดอก
โอ้ย
ใส่ไปได้ปะ
ได้บ่ได้
นั่นใส่ไปได้เลยมึงอยา
เจ็บผมเมื่อย
มึ งอย่าให้กูได้
น้ำพัก
ไปบ่อยากไปวัดบ่มานี่
ฮะ
บ่ไปเด้อมีเพิ่นแล้วเวียกเลย
โดย
อยู่นั่นแหละอยู่
อยากลูกมีกินเนาะ
นี่แหละ
ต้มไข่กิน
ไข่ต้มกิน
แซ่บบ่ไข่ต้ม
โดย
แดน ว่างกับทางป้านี่แหละ
หมูแดงไข่นี่มึงให้เข้าหากูเปล่า ไปทางไหนดิ ไปดีดไปเลยเด้อหมูแดงไผ่นะ
ดีละ
<laughs> ไปดีดเอาซื่อๆ คอยไปได้ค้ามันดอก
คัน มีคนมาหลายนี่เจ้าละอัน หงุดหงิดเสียงดังบ่บ๊ายบาย เจ้าให้
คอยบ่มักหมู่คอยบ่มักแบบคนลาย
บ่มักคนหลาย
แบบไม่ยิ่งมีคอยบ่มัก
บ่มักครับ
คอยบ่มักไปลินน้ำหมู่อีก คนคือคอยมักอยู่คนเดียว
ให้เขาบ่
ก็อยู่บ้านน้องพุงไอ้เถิดเราไปเห็นคอยไปลินกับหมู่ คอยบ่เคยไปลินกับหมู่จักเถื่อ คันว่าคอยมีเวียกคอยจังไปบ่มีเวียกคอยบ่ไป
เจ้า
คอยบ่มักไปเล่ร่อนกับหมู่ คนอื่นเขา
พอลูกแผ่นมาห้าชายแล้ว ฮะ
กำลังออกมา
มาแต่บ้านพ่อ
นี่นอนอีกเลย คนบักละลายหนึ่งเข้าคนคนเดียวนี่สายทางรถนี่แม่นบ่ถ้าคอยเดานี่ คือสายเหี่ยวบักเถิดโลด สายแม่นบักเถิดเวลาคอยอัดกลางคืนนี่ แต่ผู้ใดไรสิประโยชน์ไปมัน พวกเขามาบักละลายหนึ่งจากเขาสิมาพี่หรือ
วานนี่ไผ
พวกซัวนะเขาคงสิบ่เข้ามาเราอยู่ที่นี่
วานนี่
เป็นพวกดีๆ
วานนี่ไผซื้อหมอหนึ่งมาให้นะ
บู๊เฮาบู๊ไอบู๊ซื้อให้
บ่าวแสน ติบเข่าพร้อมบ่
เลย
มาซื้อมานะ
เลย
เป็นไง แสงโซลาร์เซลล์คืนนี่ หุ่งอยู่ปะ
เลย แต่เฮาบ่ได้สากนะไปจักไผไปสากให้
ไฟชิช้ากว่า
เมื่อวานนี้เฮาดึงออกมันจังหุงนะคันบ่มันบ่หุง
เทวดาและสั่งให้
ของเทวดาไผสิมากวนตีนนานเทวดาเตะ
<laughs> เทวดามาสาบให้เนาะ
อายอันนี้นอนยังแบบนี้นะบ่แม่นอายข่อยนี่บ่แม่นผัวข่อย ยังอายคนอื่นเขาอยู่
เจ้าก็รับดีอยู่บ่
บ่
ไม่ใบก็ได้หรือบ่ได้รับซ้ำ
เลือด
โยสู้กันนะ
สู้กัน
เอ้ย
จักยา บอกจะเฮ็ดจะเฮ็ดยังบ่เฮ็ด
ยังสิมาบังปุย
ยังเฮ็ด
เอาไงกลุ่มกันนะบ่ถึงขั้นสู้กันดอก กลุ่มกันผู้หนึ่งผัดบ่ยา
แล้วยังอันนี้นะมียังแน่นี่นะ
บอกทางความเนาะ
จังใดเนาะจังใด
เสียงไรเนาะเท้าถือ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ละเนาะ
ยังอันนี้
ก็มันอยากไป
อยากไปแล้วเจ้าบ่ให้ไป เออเจ้าบ่ให้ไปแล้ว ให้เจ้าบัดนี้เนาะ
บ่แม่นแนวรายการไปเนาะ
ถึกแล้วไอ้เธอเดี๋ยวเจ้าเฮ็ด แต่ว่าเธอ
ในหยังนะหั่นคือมีแต่เลือด
เลือดดังคอย
ให้จะทงยางไว้บ่
เทื่อหน้ากะเฮากะ บ่เฮ็ดแฮงปานนี้เนาะ
ให้ไว้หยังน่ะ
แล้วอาจจะเป็นน้ำละแข้ง
ให้ไว้สูบยาเฮ็ดยาสูบ
เป็นน้ำละตากแดดบ่จักมันจะออก
หาไว้สูบยา
เอาไว้เฮ็ดยาสูบ
แช่บ่ข้าวต้มไว้ไว้
โดย
เห็นบ่
อิ่มแล้วได้หาเนาะ
อิ่มแล้วก็มันเริ่มพักผ่อนแล้วบัดนี้เนาะ
ข้าวต้มนอนก็เป็น ฮ่าฮ่า
ก็ต้มนอนในสาย โอ้แม่นไผเอากับไผเขาดังอยู่เพิ่นน่ะเจ้าบ่
ใช่
ดังไผแล้วมื้อนี้เนาะ ควันกลมๆน่ะ
ค่อยปล่อยให้เอื้อยค่อยหนีจากนี้จะเจ้าบ่เบิ่งก็ได้เอาไปอยู่กับผัวลาว
เว้าไป
เอ้ย
บ่มีเงินอยู่บนเขาเฮือนเตียงก็ได้ นั่งสองคนก็เต็มแล้วเนาะ
อืม
เตียงน้อยพุ่นเนาะ
ข่อยบ่ได้นั่งบาดนี้เนาะ
อืมตอนนั้นอิงคงไม่เนาะ
บ่ได้อีกคงไม่เยอะ
แล้วเขาสิแทงหลังกันระวังเด้ออ้าย
ไผสิมาแทงหลัง
คงไม่แล้วสิแทงหลังอ่ะอ้ายนั่นเราว่าแทงดอก เรากินถั่วดินกินน้ำแน่
อยากถั่วดินบ่เลยนะ
คำเดียวนึงก็จ้ะ
ลงมาโอ้
กินจะบ่ น้ำปั่นแล้วเนี่ยเบิด แล้วขอให้เห็นแก้ละขอรถ
บ่สิมาสู่ลากินแล้วนี่ก็ได้
แล้วให้เรากินข้าวต้มก่อนบ่
ก็มาแต่เฮือนเมียต้ม2 โลพุ่น
อ๋อหน่อยเถอะ
ต้มแต่วานนี่ต้มใส่อัน
เดี๋ยวเอาเบิดคอยไว้
เอาบอนไปเฮ็ดหยังอันนี้ฮะ เดี๋ยวมาอ้อมบ่
อาเราอาเราเนาะเขาอาเราอี
เออเดี๋ยวเทิดลุกมากินได้ไหม
ลุกมานั่งกินถั่วดินนี่นะเทิด นี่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 
มาจงไว้ให้เย็น
ຂ້ອຍເອົາມາແຕ່ເຮືອນນີ້ ຖົ່ວດິນເຕີງຄັກໄດ໋.
ຖົ່ວດິນຖືກໄດ໋ຕອນນີ້ເນາະ.
ໂລ 10,000 ເອົາໄປຂາຍ ຊື້ຂອງໂລ 20,000 ຕົ້ມເບິດ.
ມື້ໜຶ່ງ 70 ບໍ່?
ມື້ໜຶ່ງນະ. ຈ້ະ ບໍ່ໄດ້ຖາມເບິ່ງເນາະ ເປັນມື້ໜຶ່ງຊິເຖິງຫັ້ນເນາະ. ກິນຖົ່ວດິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມີແຮງກໍສູ້ກັນບັດ.
ແມ່ນ ເອົາ ເກັບຄລິບກ່ອນ.
ບອກບໍ່ທັນ.
ຂ້ອຍກິນມື້ດຽວ ໃຜຈະກິນໄວ ຂ້ອຍກິນມື້ດຽວ.
ທຸບຕີນຊີ້ນໄວ້ແດ່ເດີ ນັ່ງຢູ່.
ວ່າ
ຊຸ່ງໆຢູ່ບໍ່? ໂດຍລະວະ.
ໂດຍ ໃຫ້ຈະລິນມາໂດຍ.
ໄດ້ກິນຖົ່ວດິນແລ້ວຍັງບໍ່ໂດຍ.
ຈະເວົ້າໃຫ້ເທີ ຈະບໍ່ໄດ້ເວົ້າຂ້ອຍ.
ເຈົ້າ
ພໍລູກແຝດອັນນີ້
ກຳລັງອອກມາເລີຍ.
ບ້ານ
ໄມ້ນະ ຊິໄປເອົາຢູ່ທ່າຊະໂນນະ ກໍມາສົ່ງ
ໃກ້ໆນີ້.
ແຊບເນາະ.
ພາກວາງເຮົາກິນເພີນນະ. ຈະທຳເຈຍນ.
ນັ່ງຢູ່ດີ ນັ່ງຢູ່ດີ.
ໄປນັ່ງ ໄປໃນນັ່ງ ຂ້ອຍຢືນ ເປັນເລື່ອງວະ.
ຕົງນັ້ນຕົງໃນກັນຢູ່ຂອງເຂົາ.
ໄອ້ ຕຶກນ້ຳຊົງເລີຍນະ ນີ້ຕຶກນ້ຳມາໃໝ່ນີ້ເລື່ອງລະ.
ເປັນຫຍັງ? ສູ້ກັບໃຜຊະ?
ຕີຫົວ ຕີຫົວອ້າຍນີ້ແຈວເລີຍ.
ພີ່ນ້ອງ ກິນຖົ່ວດິນ
ດິນນີ້ມັນຄືປິ່ນວະ. ເຈົ້າວ່າ
ຈັກແຊບຢູ່ບໍ່ຖົ່ວດິນບາດ?
ເຮົາກໍຍຳກິນແຕັດໂລດ.
ນີ້ນັ້ນໄດ໋ຖົ່ວດິນເນາະ.
ໄປຍິງຢາຕາຈະແຕກ <laughs> ຢາກາຍກ້ອຍ
ບໍລິສົງ
ບໍລິສົງ.
ຊອບຫວາຍຖົ່ວດິນແນ່ນີ້ ຫຼືເຈົ້າເອີ້ນຖົ່ວລິສົງບໍ່?
ສະຕອງກໍແຕະວິເລະໂກ
ຄົນອື່ນ
<laughs> ງົງ ງົງ ສະຕອງກໍແຕະເລີຍໂກ.
ຕຶງຄັກຂະໜາດເນາະ.
ຕໍ່ ຕາເບິ່ນຕຶງ ອັນສາມແມບ
ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເບັດກົບເລີຍບໍ່?
ຕໍ່ ຕາເບິ່ນເຈາະລະບາຍເຈາະ
ເບິດกี่ເດືອນບໍ່?
ຕໍ່ ຕະວັນນີ້ຕະໄດ້ລອຍເນາະ ເຫັນກ້ອຍບໍ່ໂຮມອັນເສົາ.
ເວົ້າຫຍັງນະ? ຕາຍແບບນີ້ບໍ່ເຂົ້າໃຈ.
หลังก็แปะตะกัวองุ่นบัดเล็กตะปูเลย เอาตะปูจะเนี่ยกันมาเลยใหญ่ใจดิอ๋อเออ๋อเอ อันอัน
น้ำกินเลย
บ่ตะเวยตะกอนออนเดอร์ออนงวย ยัง
กลางคืนก็ มือมาหากันอยู่บ่นี่
ต่อตะวันมาหา
ฮะ เฉยบ่ นอนไผนอนมัน
ตะมัดรองต่ออะไรงาน
หยอกกันจะเลือดดังแตก
เออ
หยอกกันนี่ชื่อกันตีกันในบนว่าหัวไปนี่ดอก
อืม
ก็แล้วอย่าหยอกกันแห้งแหละจงใจแล้วแบบว่าแล้วแข่งแดดดูแล้วมันนั่นสินะ
อืม
อ๋อได้คุหลายหน่วยฮะนี่
อืม
เอ้ย
รวมแล้วจักหน่วยคุนะ
สี่ พอที่เราไปตักขึ้นมาเจ้าน้ำ
สี่หน่วยเลย
สองผัวเมียแล้วจะหามน้ำคันก่อนมาเจ้าน้ำฮะ
เออ แล้วกระตูบร้อนอย่างจอน้ำเนาะ หรือว่าไดเจ้าคิด
แล้วกระตุกก้อนแล้ว
เนาะ ลอกก่อนก็ได้เลย
แล้วกระตุกกัน
แล้วกระตูบก่อนเนาะ เห็นว่าแล้วมันจะถูกจับ
ไปทางโจงได้เนาะ
วางจอ <laughs> ค่อยทั้งนั้นแหละ ปุ๊บกระตูบนี่ว่างไหน
ลองใกล้ๆเสา
แถวนี้แหละ
ใกล้ๆเสาพี่
ให้จำแดน มันจะใกล้เฮือนเพิ่นกันแล้ว เนาะ
เอาไปกระดูกนะ
เถียงเนาะ ใกล้เฮือนเพิ่นยันด้วยใบกลางคืนแล้วลุกจมมนต์ลุกเทศมันสิ รบกวนผู้อื่น
เฮ้ยแล้วนี่
คือเจ้ายาเทศหรือว่า
บ่
เฮ็ดอยู่ค่อยเอาเองนะ
ก็มาหายก็เคย นี่มาหายก่อนนะ
ให้นะ
นี่
กันให้
ตัวแดงๆนี่
เลือด
เลือดหนัก
เลือดติดเข้ามาเลือดดังเอ้ยใบบ่
เริ่มดัง
มันยังเลือดดังออกยังไปตุ้ยแก้มกันตุ้ยเข้ามากันบ่เลยนะ
ฉันเอาไปบีบท้องเขาอยู่หันเมื่อเช้านี้
บ่แม่นนะบ่แม่นตุ้ยแก้มกันนะกลุ่มกันนี่หว่าหยอกกัน
ไอ้ฉันออนไลน์ตีหอยแต่คอยไปซื้อขนม ไอ้บางนี่ว่าผู้สาวกูนี่แหละ แต่กูสิไปถามเบิ่งอีนั่นบ่มีเรื่องจังหน่อยนึกตบแต่หูอีนั่นอีก
นั่นจะควงผัว ล่อแห้งไว้เถิดเนาะ
บ่รอก็อย่าหัวอีแม่มัน
เนาะเราคอยถามอยู่ว่านะ ระหว่างไอ้เทิดกับที่